ครับ ก็สวัสดีครับวันนี้ นะครับจะทดสอบนะครับการสอนออนไลน์นะครับผ่าน Zoom แล้วก็ stream ไปที่ โปรแกรม OBS นะครับ ไม่ทราบว่าเสียงจะเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยว ไปดูใน YouTube ก่อน แป๊บหนึ่งนะครับ ภาพจะเป็นยังไง มันไม่เป็นสาธารณะจะได้ไหม อ๋อไปดูก่อน stream หรือยังเนี่ย ดูดิ โอเคครับ ภาพ ทำไมดำๆดูก่อน ดูก่อน แชร์ ต้องแชร์มาที่ Facebook นะครับ ไปที่เพจก็แล้วกันเนาะ ไปที่เพจ ครูอาธรก็แล้วกัน โพสเลย โอเคครับ เราจะกลับมาที่ ตอนนี้เราใช้เครื่องคอมเครื่องเดียวนะครับ คอมเครื่องเดียวนี้ไปที่ซูมครับ ปึ๊บ แล้วก็ ไปที่ PowerPoint ครับปึ๊บ อ่ะ เอาละครับ เข้าไปดูใน Facebook ก่อน ในเพจเป็นยังไงบ้าง ขึ้นนี่ยังหามาแล้ว ก็จอดำ จอดำดำ
ก็จอดำ จอดำดำ
แสดงว่ายังไม่ได้นะครับ ต้องไปแก้ไข ต้องดูใน OBS นะครับ อ๋อ
แสดงว่ายังไม่ได้นะครับ ต้องไปแก้ไข
Windows Capture
ต้องดูใน OBS นะครับ
อ๋อ ปิดนี่ก่อนครับ
อ๋อแสดงว่ายังไม่ได้นะครับ ต้องไปแก้ไข Windows Capture ต้องดูใน OBS นะครับอ๋อปิดนี้ก่อนครับ
Windows Capture ต้องไปหน้า Zoom Zoom เป็นยังไงได้ไหม ยังไม่ได้อีก
Windows Capture ต้องไปหน้าซูม
Zoom ก็ยังไม่ได้ปึ๊บ
เป็นไงได้ไหม
อ๋อ Zoom ตัวนี้
ยังไม่ได้อีก Windows Capture ต้องไปหน้าซูม
Zoom Control
ก็ยังไม่ได้ปึ๊บได้ไหม อ๋อซูมตัวนี้ได้
Zoom
ต้องไปหน้าซูม Zoom Control
ไม่ได้ Zoom
ซูม
ต้องซูม
ไม่ได้ซูม
เป็นไง
ต้องซูม
อ๋อ ได้แล้ว ก็ประมาณนี้ครับ นี่คือซูมนะครับ ผ่าน OBS นะครับ
อ๋อได้แล้ว
ในเรื่องของ
ก็ประมาณนี้ครับ นี่คือซูมนะครับ ผ่าน
คุณครูก็สามารถนะครับ ที่จะใช้งานได้นะครับ นี่นะ
ใช้งานได้นะครับ
ลองฟังอีกเครื่องหนึ่งเสียงจะรีเลย์ นิดนึงนะครับ อ๋อ ตัวนี้มันเป็นบาร์เมื่อเช้านี้นะครับ
เครื่องหนึ่งเสียงจะดีเลย์
ต้องขออภัยนะครับ เอามาซูมกันนะครับ การดูแลรักษาบ้านนะครับ
ตัวนี้มันเป็นบาร์เมื่อเช้านี้นะครับ
นี่ ก็การดูแลนะครับ การวางแผนการทำงาน นี่ การทำงานบ้าน การดูแลรักษาความสะอาดบ้าน ก็จะใช้อุปกรณ์นี้นะครับ เครื่องดูดฝุ่น การดูแลรักษาห้องต่างๆนะครับก็คือการเช็ด การดูแลรักษาเฟอร์นิเจอร์ เนี่ย ตกแต่งห้อง การจัดสวน ต่อไปนะครับ การวางแผนการทำงานบ้านนะครับ มาดูขั้นตอนครับ 1 วิเคราะห์งานที่ได้รับมอบหมาย ให้รับผิดชอบในบ้านทั้งหมดครับมีอะไรบ้างครับขั้นตอนที่1ครับวิเคราะห์งานที่ทำทุกวันนะครับ งานที่ทำในวันหยุด ก็คือกวาดบ้านนะครับงาน ที่ทำทุกวัน เนี่ยกวาดบ้าน ซักผ้าทำในวันหยุดนะครับมีอะไรบ้างครับ ขั้นตอนที่2ครับวิเคราะห์กิจกรรม กิจวัตรประจำวันของตนเอง ที่ต้องทำเป็นประจำนะครับ การทำการบ้านนะครับ เดี๋ยวตัวนี้ออกก่อน มันบัง โอเค ต่อไปนะครับก็จะเป็นการจัดทำแผนการทำงาน ใน การทำงานประจำวันนะครับจันทร์ถึงศุกร์และวันหยุด นะครับ ประจำสัปดาห์นะครับ งานที่ทำก็จะมี ล้างจานกวาดบ้านซักผ้านะครับวันจันทร์นี่ก็ ล้างนะครับกวาด ซักผ้านี่ควรจะทำในวันหยุดนะครับประมาณนี้นะครับตาราง การทำงาน 3 การปฏิบัติงานนะครับติดตามงานและปรับปรุงแก้ไขนะครับก็บันทึกไว้นะครับ หากไม่สามารถปฏิบัติตามได้ ตามที่วางแผนไว้นะครับก็ให้แก้ไขหรือขอความช่วยเหลือ รายงานให้พ่อแม่หรือผู้ที่มอบหมาย นะครับ ให้ได้รับทราบ ต่อไปครับ การดูแลรักษาความสะอาดบ้านนะครับ ก็เริ่มตั้งแต่ผนัง ให้สวมผ้าปิดจมูกนะครับใช้ไม้กวาดขนไก่ปัดความสะอาดผนังนะครับ ใช้ฟองน้ำ นี่ชุบน้ำนะครับ เราใส่นิดหน่อยนะครับ ชุบน้ำไป แล้วก็ใช้ไม้กวาดดอกหญ้าครับ ไม้กวาดดอกหญ้า กวาดเศษผงครับต่อไปครับ ปุ๊บนี่ฝ้าเพดานครับเพดานก็จะ ปฏิบัติเหมือนกันนะครับ ใช้ไม้กวาดเสี้ยนตาลนะครับ ไม้กวาดเสี้ยนตาลก็คือ ปัดจากใยนั่นเองนะครับบนเพดานนะครับ กวาดจากบน กวาดจากด้านในสู่ด้านนอกนะครับ พอกวาดเสร็จแล้วนะครับก็ใช้ไม้กวาดดอกหญ้ากวาดเศษผงที่ร่วงหล่นลงมา ใช้ที่โกยผงเก็บเศษผงนะครับแล้วทำความสะอาดพื้นให้เรียบร้อยนะครับ ส่วนพื้นห้องนอนนะครับนี่พื้นห้องนอนก็จะเป็นบริเวณนี้นะครับ ใช้ไม้กวาดดอกหญ้านะครับ ใช้ ที่โกย ผงเก็บเศษผงประมาณนี้ ใช้ไม้ถูพื้นชุบน้ำ ถูพื้นให้ทั่วประมาณนี้ครับใช้น้ำยาขัดพื้นผสมกับน้ำสะอาด แล้วถูซ้ำอีกครั้งเพื่อฆ่าเชื้อโรคนะครับ ซักผ้าถูพื้นสะอาดแล้วนำไปผึ่งแดดให้แห้งนะครับ เนี่ยใช้แล้วต้องล้างให้สะอาดนะครับแล้วก็ผึ่งเพื่อใช้งานต่อไป ประตูหน้าต่างนะครับ ประตูหน้าต่างก็เป็นกระจกใช่ไหมครับ ประตูภายในบ้านก็จะเป็นไม้ หน้าต่างบางบ้านก็จะเป็นกระจก บางบ้านก็จะเป็นไม้นะครับลูกฟักไม้ ก็ปฏิบัติเหมือนกันนะครับถ้ามีมุ้งลวดนะครับก็ให้ถอดมุ้งลวดออกก่อนนะครับ ขัดมุ้งลวดด้วยแปรงพลาสติกนะครับล้างน้ำให้สะอาดแล้วผึ่งไว้ให้แห้งนะครับ นี่คือการดูแลรักษาความสะอาดบ้านนะครับ ต้องเรียนรู้ไว้นะครับต่อไปครับ การดูแลรักษาห้องต่างๆครับ ที่นอนนะครับเนี่ยห้องนอน นะครับมันปัดฝุ่นกับด้านที่นอนนะครับต้องกลับด้านที่นอนด้วยควรปิดประตูหน้าต่าง ห้องนอนให้แสงแดด ส่องที่นอนนะครับไหน ปิดประตูหน้าต่างห้องนอนให้แสงแดดอ้าว ปิดประตูหน้าต่าง หมายความว่ายังไง ควรเปิดประตูหน้าต่าง มันต้อง เป็นประมาณนี้นะ หมอนตากแดดเป็นประจำนะครับและใช้ไม้ตีฝุ่นออก ผ้าปูและปลอกหมอนซักให้สะอาดควรเปลี่ยนสัปดาห์ละ 1-2 ครั้งนะครับนี่ผ้าปูและปลอกหมอนนะครับ ต่อไปนะครับ ผ้าม่านและหน้าต่างนะครับทำความสะอาดอย่างน้อยเดือนละครั้งครับผ้าม่าน อยู่หน้าต่างนะครับ บางคนไม่เคยทำความสะอาดเลยก็มีนะครับ มุ้งลวดปัดฝุ่นและใช้ผ้าชุบ น้ำหมาดๆเช็ดสัปดาห์ละ1 ครั้งครับ บางบ้านก็จะมีมุ้งลวดนะครับ ต่อไป โต๊ะเขียนหนังสือนะครับจัดสิ่งของให้เป็นระเบียบนะครับปัดกวาดทุกวันและใช้ผ้าชุบน้ำหมาดๆเช็ดทำความสะอาดนะครับ ก็จัดให้เป็นระเบียบก็แล้วกันนะครับเพื่อความสะดวกในการหยิบใช้งานนะครับ ต่อไปครับพื้นนะครับพื้นในห้องนอนเนี่ยกวาดทุกวันถ้ามีเครื่องดูดฝุ่นก็ให้ดูดสัปดาห์ละ1 ครั้งนะครับประมาณนั้น ภาพติดฝาผนังก็ควรจะทำความสะอาดด้วยนะครับด้วยไม้กวาดขนไก่สัปดาห์ละ1 ครั้งนะครับ ต่อไปนะครับก็จะเป็น อะไรนะโต๊ะและเก้าอี้รับแขกนะครับ โต๊ะและเก้าอี้รับแขกปัดฝุ่นและเช็ดถูทุกวันผ้าปูโต๊ะควรซักและทำความสะอาดอยู่เสมอ ของใช้ที่วางอยู่บนแจกันนะครับ ของใช้อื่นๆนะครับ แจกันดอกไม้หมั่นทำความสะอาดเสมอนะครับ ต่อไปหนังสือควรจัดให้เป็นระเบียบใช้ไม้กวาดขนไก่ปัดฝุ่นหรือ ใช้ผ้าเช็ดทำความสะอาดประมาณนี้นะครับ นักเรียนก็สามารถแคปหน้าจอนี้ไว้อ่านดูก็ได้นะครับ ทีวีหรือโทรทัศน์ปัดฝุ่นด้วยไม้กวาดขนไก่และเช็ดด้วยผ้าแห้งทุกวันนะครับ บางทีมันมีฝุ่นมีหยักไย่ถ้าไม่ได้ใช้งานนานๆมันจะมีหยักไย่นะครับ มีหนูนะครับมีหนูไปวิ่งไปไต่ดูประมาณนี้ เครื่องครัวนะครับเช่นหม้อจานชามช้อนเป็นต้นหลังใช้งานทำความสะอาด คว่ำและใช้ผ้าสะอาดเช็ดให้แห้ง ควรจัดเก็บในตู้ให้เรียบร้อยนะครับ นี่ในห้องครัวนะครับควรจัดให้มันสะอาดนะครับ ต่อไปนะครับเตาไฟนะครับนี่เตาไฟตรงนี้ เตาถ่านเตาไฟฟ้าเตาแก๊ส และเตาอบไฟฟ้านะครับหลังใช้งานเตาถ่านให้คีบถ่านออก จากเตาและดับไฟทุกครั้งนะครับ ส่วนเตาไฟฟ้าเตาแก๊สเตาอบไฟฟ้าควรปิดสวิตช์ให้เรียบร้อยหรือถอดปลั๊ก นะมันมี เตาอบไฟฟ้าต้องถอดปลั๊กด้วยนะครับเตาแก๊สไม่มีปลั๊กนะ <coughs> ขออภัยครับ ต่อไปโต๊ะรับประทานอาหารนะครับก็ควร ใช้ผ้าชุบน้ำหมาดๆเช็ดทำความสะอาดทุกวัน และเปลี่ยนผ้าปูโต๊ะเป็นประจำนะครับ ต่อไปในห้องน้ำนะครับเครื่องใช้ในห้องน้ำเช่นสบู่ยาสีฟันแชมพูเป็นต้นควรจัดใส่ตู้หรือวางไว้บนชั้นให้เป็นระเบียบนะครับเนี่ยวางให้เป็นระเบียบ มาดูเครื่องสุขภัณฑ์เครื่องสุขภัณฑ์ ได้แก่อ่างล้างมือ โถส้วม ให้ทำความสะอาดทุกวันด้วยน้ำยาล้างห้องน้ำ สวมถุงมือทุกครั้งนะครับเพื่อป้องกันไม่ให้น้ำยาสัมผัสกับผิวหนังนะครับ มันจะเป็นอันตรายนะครับ ต่อไปเครื่องสุขภัณฑ์ได้แก่อ่างล้างมือโถส้วมเอ้ยไม่ใช่พื้นห้องน้ำพื้นห้องน้ำนะครับไปดูพื้นห้องน้ำกัน มันทำความสะอาด ทุกวันนะครับโดยใช้น้ำยาล้างห้องน้ำระวังไม่ให้พื้นห้องเปียก เพราะจะทำให้ลื่นล้มนะครับ ยางลบนี่ไปลบตัวนี้ออกก่อนปึ๊บ นี่ ปิดป้าย อันต่อไปนะครับ ก็คร่าวๆนะครับล้วนแล้วแต่อยู่ใน บ้านของเราทั้งนั้นนะครับ ต่อไปการดูแลรักษาเฟอร์นิเจอร์นะครับ มีอะไรบ้างครับเนี่ยเฟอร์นิเจอร์ประดับ ส่วนที่เป็นไม้นะครับ ก็ควรจะปัดฝุ่นด้วยไม้กวาดขนไก่ ใช้ผ้าชุบน้ำเช็ดนะครับ 2. หากสกปรกมากให้ ผงซักฟอก ใช้ผงซักฟอกผสมน้ำเช็ดด้วยฟองน้ำน้ำสะอาดและผ้าแห้งนะครับ อันต่อไปนะครับหนัง โซฟาที่เป็นหนังเนี่ยนะครับควรปัดฝุ่นด้วยไม้กวาดขนไก่ ใช้ผ้าชุบน้ำเช็ด ด้วยน้ำยาขัดเงาและผ้าแห้งนะครับ ส่วนที่เป็นพลาสติกนะครับ ส่วนที่เป็นพลาสติกพวกนี้ ก็เช่นกันนะครับ ก็เหมือนกันนะครับคล้ายๆกัน นะ อันต่อไปนะครับ เครื่องเงินและเครื่องทองเหลืองนะครับ นี่ บางบ้านอาจจะมีนะครับที่เป็นแจกันเนี่ย ใช้ผ้าชุบน้ำเช็ดด้วย ผ้าหรือฟองน้ำ ชุบน้ำยาขัดเงินนะครับและเครื่องทองเหลือง ใช้ผ้าแห้งเช็ดจนขึ้นเงานะครับต่อไป เอามีแค่นี้เหรอ ปึ๊บ มีแค่นี้จริงๆด้วย ต่อไปการจัดและตกแต่งห้องนอนนะครับ นี่มาดูห้องนอน ห้องนอนถ้าจัดดีๆก็น่าอยู่น่านอนนะครับสะอาดบรรยากาศดี หลักการจัดตกแต่งนะครับควรจัดเตียงให้ห่างจากฝาผนัง 1-2 ฟุตนะครับ เพื่อสะดวกต่อการทำความสะอาดนะครับ ไม่ต้องเอาไปชิดมากจนเกินไปนะครับ ใช้สีโทนเย็นหรือโทนอบอุ่นนะครับเพราะให้ความรู้สึกสบาย นี่สีนะครับ ความรู้สึกสบายนะ มีแสงสว่างเพียงพอและอากาศถ่ายเทได้สะดวกนี่ครับก็จะมีกระจกด้วยนะครับ ตู้เสื้อผ้าจัดวางชิดฝาผนัง นะ ไม้ปิดทับ ไม่ปิดทับช่องลมนะครับ ก็ควรจะ อย่าไปบังนะครับ ต่อไป โทนสีที่ตกแต่งห้องนอนช่วยให้หลับสบายนะครับเนี่ย สีน้ำตาลนี่สร้างอารมณ์ผ่อนคลายเงียบสงบ นี่สีฟ้าทำให้รู้สึกสดชื่นผ่อนคลายนะครับ เนี่ยสีนี้สีเขียวอ่อนๆเนี่ยนะครับกระตุ้นให้เกิดพลังรู้สึกสดชื่นนะครับ สีชมพูทำให้รู้สึกสดชื่นสดใสสบายนะครับ สีเหลืองนะครับทำให้รู้สึกตื่นตัวสดชื่นนะครับ ส่วนสีแสดนะครับกระตุ้นให้เกิดพลังรู้สึกสดชื่นนะครับนี่คือ โทนสีที่ช่วย ให้หลับสบายนะครับ จัดสวนในภาชนะนะครับการจัดสวนในภาชนะแบ่งเป็น3ประเภท สวนในถาดเนี่ยบางบ้านก็จะมีสวนในถาดไว้ ก้นตื้นปากกว้างเหมาะกับพันไม้ขนาดเล็กหรือพันไม้แคะ ประดับตกแต่งด้วยหิน กรวดและตุ๊กตาประดับประมาณนี้นะครับต่อไปสวนในตู้ บางบ้านก็จะมีสวนในตู้อย่างนี้เช่นกระบองเพชรอะไรพวกนี้นะ สวนบก ใช้พันไม้ในร่มนะครับสวนกึ่งบกกึ่งน้ำ นี่สวนไม้น้ำใช้พันไม้น้ำสามารถเลี้ยงปลาได้เนี่ยประมาณนี้นะครับ เอาไว้เลี้ยงปลานะครับสวนในขวดแก้วหรือโหลแก้วนี่บางสวนก็จะมีแบบนี้นะครับ ก็ลองเลือกใช้ดูนะครับ อันต่อไปครับ อ๋อตัวนี้มันบังครับ ซูมบังนะ ขั้นตอนการจัดสวนในภาชนะนะครับปึ๊บนี่ ก็ออกแบบนะครับออกแบบปึ๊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 บไปขั้นตอนที่1คือการออกแบบ ขั้นตอนที่2คือหากระถางและถาดนะครับ หาพันไม้นะครับวัสดุอื่นๆเช่นเนี่ยสเปรย์นะครับ แล้วก็ช้อนพรวนดินนะครับต่อไปขั้นตอนที่3ทำความสะอาดภาชนะนะครับ ประมาณนี้หากเป็นแก้วใสต้องล้างให้สะอาดและปล่อยไว้ให้แห้งนะครับ ตอนที่4นะครับภาชนะที่มีรูระบายน้ำ เช่น นำอิฐมอนก้อนเล็กๆวางปิดรูรองก้นถาด ด้วยขุยมะพร้าวชุ่มน้ำนะครับใส่ดินปลูกลงไป ภาชนะที่ไม่มีรูระบายน้ำ ใส่อิฐมอนก้อนเล็กๆลงในถาดใส่ขี้เถ้าแกบและดินพรมน้ำให้ทั่วนะครับ ประมาณนี้เนาะ ต่อไป ขั้นตอนที่5นำต้นไม้ที่เตรียมไว้นะครับลงปลูกในภาชนะที่เตรียมไว้เนี่ยครับตามที่เราออกแบบไว้ นี่ในแบบ เสร็จแล้วก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ นี่คือขั้นตอนการจัดสวนในภาชนะ ต่อไปครับ ก็จบแล้วนะครับก็ขอขอบคุณนะครับนักเรียนที่ ตั้งใจนะครับตั้งใจฟังในการ เรียนในครั้งนี้ต้องขอขอบคุณ เด็กๆทุกคนนะครับขอขอบใจนักเรียนทุกคนนะที่ตั้งใจรับฟังนะครับ ก็ประมาณนี้นี่คือการทดสอบนะครับทดสอบการ ไลฟ์สดออกทาง YouTube นะครับ จาก Zoom นะครับ ผ่านไปยัง OBS นะครับ OBS ส่งไปยัง YouTube นะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอฝากไว้เพียงแค่นี้ก่อนครับขอบคุณและสวัสดีครับ